เราไม่ได้นึกถึงหรือว่ารู้ว่าวันเกิดใครอะไรไงมันไม่เกี่ยวมันมันไม่ได้นึกถึงค่ะไม่ได้อยู่ในสมองเลยแต่เราคิดว่าเราว่างวันนี้วันที่สิบสองไม่ได้อยู่ในสมองเราจริงๆเราไม่ได้คิดถึงใครเลยเราคิดถึงแค่เราคนคนในครอบครัวเราเท่านั้นจริงๆ
เรื่องท้องยังไง
แล้วล่าสุดก็คือแบบท้องห้าสัปดาห์ฝากครรภ์แล้วแบบ confirm จริงล้านเปอร์เซ็นต์
ไม่เพื่อนผมโทรมาเป็นนักบอลเออชื่อแชร์โทรมายินดีด้วยนะเพื่อนบอกอะไรท้องท้องเสียดิเพื่อน
คือไม่มีอะไรที่จะ ที่จะทำลายเราแล้วอ่ะก็คือสร้างข่าวยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์ว่าไม่ได้ท้องแต่ถ้าท้องก็บอกแน่นอนแพ้ลูกสองแล้วมันไม่จำเป็นต้องมาปิดบังกันหรอกว่าท้องหรือไม่ท้อง
เรา เรา ประมาณนะครับ
แล้วแพรวค่ะขออนุญาตนิดนึงนะคะก็คือหลายคนเขามองว่าเราเปิดตัวขอแต่งงานในวันตรงกับ วันเกิดของอดีตสามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรา เรา
เราจัด
เราเซอร์ไพรส์กันวันที่เก้าค่ะ
เราเซอร์ไพรส์วันที่เก้าครับ
ค่ะใช่
แล้วแต่วันที่เก้าเราไม่สามารถปล่อยไปได้เพราะว่า
เราติดงานศพอาจารย์
ช่วงนั้นอาจารย์อาจารย์สมุนไพรครับใช่ไหมแกแกเสียเรามองว่ามันไม่เหมาะสมใช่ครับแล้วเราผมก็เลยมองว่าวันไหนกันดีล่ะใช่แล้วก็เลยนั่งคิดจนจนทีมงานบอกว่าต้องใกล้ๆเลยนะเพราะว่าเราถ่ายไว้แล้วยังไงเราก็ต้องบอกแฟนคลับว่าเราถ่ายวันที่เก้าก็เลยก็เลยไปปล่อยวันที่สิบสองป่ะ
ใช่ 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 เราเราไป เราไปส่งอาจารย์วันที่สิบเอ็ด
ที่สิบเอ็ด
อ่าแล้วเราว่างแค่วันที่สิบสอง สิบสามสิบสี่เราต้องไปลิเกแล้วอ่ะเราก็เลยเลือกปล่อยวันที่สิบสองเราไม่ได้เราไม่ได้เราไม่ได้นึกถึงหรือว่ารู้ว่าวันเกิดใครอะไรไงมันไม่เกี่ยวค่ะ
เขาเขายังมาพูดเลยว่าเอ้า
เพราะว่า ดราม่าอีกแล้วเหรออะไรเงี้ยอ่า
เอาดรานี่นี่เราตกใจว่าดราม่าเรื่องอะไรนี่บอกโอ๊ยลืมเลยเขาเขาเลยบอกเรามาปล่อยวันนี้บอกอ๋อ
ไม่ค่ะมันมันไม่ได้นึกถึงค่ะไม่ได้อยู่ในสมองเลยแต่เราคิดว่าเราว่างวันเนี้ยวันที่สิบสองเนี่ยเราว่างวันนี้แล้ว พอเสร็จงานศพอาจารย์คือเรากลับมากรุงเทพวันแรกคือวันที่สิบสอง แล้ววันนั้นเราก็เลยอ่ะถ้างั้นเรานัดกินข้าวกันนัดกินข้าวกันเหมือนนัดเดทกันอ่ะเราก็จะได้ดูไลฟ์สดไปด้วยดูคอมเมนต์ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว ครับ ใช่ถ่ายวันที่เก้า
และและพอพอพอเราปล่อยรีรันเสร็จ เราก็จะมาไลฟ์บอกแฟนคลับว่า
เราถ่ายวันที่เก้า
ที่ดูเมื่อสักครู่เนี่ยถ่ายวันที่เก้านะคะอะไรอย่างเงี้ยบันทึกเอาไว้แล้วก็มาปล่อยวันเนี้ยจริงๆไม่ได้อยู่ในสมองเลยค่ะว่าใครจะเกิดวันไหนอะไรเงี้ยไม่ได้เกี่ยวกับเราด้วยใช่ค่ะ
บันทึกเทปเอาไว้
แฟนคลับบางส่วนเขาไม่เข้าใจแล้วก็แบบโจมตีว่าแบบเราตั้งใจเพื่อที่จะแบบปล่อยวันนั้น
อืม อืมอันนั้นก็แล้วแต่เขาค่ะเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในสมองเราจริงๆเราไม่ได้คิดถึงใครเลยเราคิดถึงแค่เราคนคนในครอบครัวเราเท่านั้นจริงๆค่ะ
อย่างเรื่องท้องแม่
อืม
อย่างเรื่องท้อง
เรื่องท้องแม่เคลียร์เลยเรื่องท้องยังไง
อ๋อ แล้วล่าสุดก็คือแบบท้องห้าสัปดาห์ฝากครรภ์แล้วแบบ confirm จริงล้านเปอร์เซ็นต์
ไม่เขาไปเอารูปนี้มา
โอ้ยเนาะ
เห็นเห็นอยู่เนอะรูปที่ไปถ่ายที่ร้าน ร้านร้านที่เราไปวันที่ปล่อยเทปวันที่สิบสองอ่ะ
อื
แล้วแล้วเหมือนประมาณว่าเราเราถ่ายรูปแล้วเขาไปเอารูปอะไรมานี่เนี่ยแล้วเขาบอกว่าเนี่ยท้องท้องกำลังป่องแล้วอะไร
ม กินข้าวอิ่มๆพอดีแล้วเราก็ถ่ายรูปตอนแรกชุดใส่ชุดขาวนั่งกินข้าวกินข้าวอิ่มแล้วอุ้ยเปลี่ยนอีกชุดดีกว่ามาถ่ายรูปก่อนกลับอะไรเงี้ย
ไม่มันก็ไม่ได้ป่องอะไรอ่ะ
เราก็จะเปลี่ยนชุด มันก็เป็นธรรมชาติมันไม่ได้มีอะไรแต่คือ นั่งขำใหญ่เลยว่าท้องห้าสัปดาห์ แล้วแบบ confirm ล้านเปอร์เซ็นต์ชัวร์อะไรเงี้ยไปฝากครรภ์แล้ว
แล้วแล้วสำคัญกว่านั้นนะเพื่อนผมโทรมาเป็นนักบอลเออชื่อชนะโทรมายินดีด้วยนะเพื่อนบอกอะไรท้องท้องเสียดิเพื่อน
คือคือ
เราคือบางทีเราเราตอนจนตอนนี้เราขำมาแล้วอะบางทีเฮ้ยเดี๋ยวเอาไว้ถ้าจริงๆอะเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอเราพูดเองดีกว่า
กลายใช่กลายเป็นเป็นมั่วไปหมดอะนึกอยากลงอะไรอยากคือไม่มีอะไรที่จะ ที่จะทำลายเราแล้วอะก็คือสร้างข่าวแต่ถ้าเกิดว่าเราท้องแพรวแพรวท้องจริงมันก็ควรที่จะเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะเพราะมันก็ไม่แปลกถ้าเราแบบคบกันเป็นแฟนกันจริงๆถ้าเกิดว่าท้องมันก็ไม่แปลก
เอาไว้เอาเป็นว่า ได้ เดี๋ยวไว้
แต่เนี่ยก็คือยืนยัน
จะบอกทุกคนครับ
ยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์ว่าไม่ได้ท้องแต่ถ้าท้องอะบอกแน่นอน
ครับผม
ใช่
อย่างใจแม่ซันเองเนี่ยอยากจะมีลูกบ้างไหม
และอีกแล้วอีกอย่างก็คือเดี๋ยวขอเท้าความก่อนแพรวทำหมันแล้วและไม่ได้แก้หมันด้วย
ใช่ครับ
ถามว่าอยากมีลูกไหมถามว่าตัวแพรวเลยอะแพรวว่ามีลูกสองแพรวก็โอเคแล้วแต่ คือคนที่อยู่ข้างกายเราอย่างเงี้ย เออเราก็รักเขาเขาก็รักเราแล้วแพรวก็ดูด้วยว่าเขารักลูกเราเขารักครอบครัวเรา เพราะฉะนั้นเราต้องโฟกัสที่ปัจจุบัน โฟกัสที่ปัจจุบันว่าเขาอ่า รักรักเราดูแลเราได้สมมติว่าเรามีลูกอ่าอีกสักคนหนึ่งสมมติเนี้ยเขาสามารถดูแลเราได้ไหมหรือว่าเราอะไรอย่างเงี้ย เราก็เราก็พร้อมค่ะเราก็พร้อมอ่า ถ้ามันเป็นเออเหมือนเขาเนาะเขาก็อายุเท่าเนี้ยแล้วครอบครัวเขาก็ไม่มีลูกหลานเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใช่ครับ แต่เขาเคยถามซันครับว่าเคยคิดอยากอยากจะมีลูกไหมผมก็ว่า ในตาโตเกียวก็เหมือนน้องเหมือนแบบเหมือนลูกหลานอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ถือว่าได้ได้เล่นอยู่แล้วแต่ถ้าสำหรับซันอยากมีไหมผมอยากมีอยู่แล้วเพราะว่าผมก็ลูกชายคนเดียวอย่างเงี้ยครับแต่เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะมันก็ทันสมัยขึ้นแล้วครับในในในโลกในโลกของของเราณตอนเนี้ยนะครับผมก็มองว่าให้มันเป็นเรื่องที่เอาไว้เดี๋ยวไว้มาบอกทุกคนดีกว่าครับ ให้มันถึงให้มันถึงเวลาณตอนนั้นก่อนแต่ถ้าเรื่องท้องจริงไม่จริงผมยืนยันเลยว่าน่าจะเป็นท้องเสียมากกว่าครับ
ใช่
เอาไว้เป็นเรื่องอนาคตเรื่องท้องใช่ไหมคะ
ใช่
ครับผม
ถ้าท้องบอกแน่นอนค่ะไม่ต้องห่วงมันว่ามันแพ้ลูกสองแล้วมันไม่จำเป็นต้องมาปิดบังกันหรอกว่าท้องหรือไม่ท้องอะไรเงี้ย
เรา เรา เราไม่รู้หรอกครับว่าจะวันนี้หรือพรุ่งนี้สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่เราสองคนที่คิดว่าอยากจะมีตอนไหนเพราะเราเองก็มีหน้าที่การงานที่เราต้องทำแล้วเราก็เลี้ยงชีพกันได้อยู่แล้วถ้าเขาเกิดมานั่นก็คือความรัก หรือว่าสิ่งที่เราปกป้องเท่าชีวิตเราแน่นอนครับจะวันนี้หรือพรุ่งนี้หรือว่าอนาคตอันนี้ก็อยู่ที่เราจะคิดกันเอาไว้เราเราบอกทุกคนดีกว่าครับ
สุดท้ายแล้วอยากจะฝากบอกอะไรกับชาวเน็ตไหมคะหรือว่าเพจต่างๆที่แบบขุดเราไปพูดอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับซันใช่ไหมครับ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ หรือว่าทั้งคอมเมนต์ลบและบวก ผมเข้าใจว่าสาธารณะเราไม่สามารถที่หักห้ามใครได้ แต่ผมมองว่าถ้าผมไม่ชอบใครผมก็จะไม่ไม่ยุ่งกับคนนั้น ก็จะทำแต่งานและหน้าที่ของผม เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหน ถ้ามันเยอะจนเกินไป ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้ทำอะไรนะครับ ผมเองก็มีกฎหมายอยู่ทางบ้านเช่นกัน แต่ผมไม่โกรธหรอกครับ ผมอาจจะปล่อย แต่ทางกฎหมายที่ผมได้ฝากเอาไว้อาจจะไม่ได้ปล่อย เพราะว่ามันอาจจะเยอะจนเกินไป บางทีเราก็อยากจะใช้ชีวิตในในแบบเราโดยที่ เฮ้ย เบาลงหน่อยก็ยังดี อะไรอย่างเงี้ย ผมเองจะไม่เท่าไหร่เลย ผม ผมสงสารเขาครับ รู้ว่าเขาไม่ได้คิดอะไรอะ แต่บาง บางอย่างมันเหมือนหยามใจเราอะ เราอยู่ข้างเขาอะ เหมือนว่าคนของเราอะ ณ ตอนนี้เหมือนคน เหมือนว่าคนในครอบครัวผมอะครับ ผมก็ ก่อนหน้านี้อาจจะดูว่ามึงมายุ่งอะไรวะ แต่ทุกวันนี้ผมจะใช้คำว่านี่ก็คือคนของผมเช่นกัน อดีตไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ แต่ปัจจุบันก็แฟนผม ปัจจุบันก็คือครอบครัวผม เอาเป็นว่า เราชิลมากครับ เพราะเรามีหลากหลากหลายอย่าง เนี่ยตอนนี้เราเปิดวงที่สองครับ เราเปิดวงสอง วงวาไรตี้ที่จะรับงานเพิ่ม แล้วก็มีแบรนด์กันแดดของผมที่จะออกมาด้วยเร็วๆนี้ เนี่ยเรามีงานที่จะต้องคิดนะพี่ ถ้าเราไปมัวนั่งคิดว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรวะ ไม่เป็นไร เอาไว้เรื่องคิดเนี่ยให้เขามาคิดถึงเรื่องเราดีกว่า
ใช่
แล้วเราไปคิดเรื่องงานแทน
ใช่เราโฟกัสที่งานแต่แต่ใครที่จะแบบว่าอุ๊ยวันนี้จะเล่นอะไรแพลวแพลวดีวะ
ครับ
<laughs> จะเล่นอะไรซันดีวะก็ขอบคุณที่สร้างกระแสให้เราอยู่ตลอดเวลานะคะถึงไม่มีอะไรจะเล่นบางทีก็ไปขุดรูปเก่ามาเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องตลกมากกว่าค่ะเราเราไม่ได้สนใจเราปล่อยผ่านอย่างอย่างที่บอกอืมแต่ก็อยากอยากให้ข้อคิดคนที่เสพโซเชียลทุกวันนี้ทุกคนมีโทรศัพท์ในมือบางทีไม่ชอบใครคุณอาจจะโพสต์ใส่ร้ายคนนี้ด่าคนนี้คือเขาทำได้อะโดยที่เขาไม่ได้นึกถึงกฎหมายหรือไม่ได้นึกถึงบาปบุญคุณโทษอะไรเงี้ยแต่อยากให้คนที่เสพโซเชียลอ่ะมีสตินิดนึงว่าทุกวันนี้มันมีข่าวจริงข่าวปลอมในสังคมนี้มันมีหลายรูปแบบเหมือนยายแพรวอ่ะคนแก่อ่ะอยู่ดีๆมาบอกว่าไหมไทยตายยายดูข่าวไหมไทยตายเนี่ยตายจังไดยายแล้วออกงานอยู่นี่ตายอีหลีนี่ตายอีหลีนี่เข้าใจไหมว่าคือบางคนเขาก็ไม่ได้มีอ่าคนแก่บางทีไม่ได้มีสติในการที่จะดูข่าวว่าจริงหรือเท็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละเพราะฉะนั้นคือทุกวันนี้มันมีข่าวทั้งจริงและปลอมเพราะฉะนั้นเราต้องใช้อ่าใช้สมองคิดนิดนึงนะคะเวลาที่จะเสพข่าวอะไรก็ต้องวิเคราะห์กันเยอะๆหน่อยแล้วก็ไม่ใช่สักแต่จะไปอ่านหัวข้อแล้วไปคอมเมนต์ไม่ชอบก็ไปคอมเมนต์ด่าคนนั้นคนนี้มันเป็นมันรู้มันมันไม่ใช่คนที่มีวุฒิภาวะเขาทำกันเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ ครับผม
อ่าใช่อย่างเราไม่ชอบเราเราไม่ชอบสิ่งนี้เราก็ไม่ดูสิ่งนี้เราก็แค่เลื่อนผ่านแค่นั้นค่ะ
ครับ ก็ยังไงก็ก็ฝากด้วยนะครับ เราเองก็ถือว่าตกลงที่จะเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะเชิญชวนผู้หลักผู้ใหญ่ก็เดี๋ยวรอ รอ รอทำการ์ดก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยว เดี๋ยววันงานเชิญชวนด้วยนะครับพี่ๆ
มันจะจัดที่ไหนคะ
ค่ะ
ผมดูสถานที่อยู่พี่น่าจะประมาณในในในกรุงเทพนี่แหละครับแต่พิธีเช้าอาจจะได้จัด
พิธีเช้าอาจจะที่นี่
ครับผมอาจจะจัดที่นี่ด้วย
ที่นี่
ช่วงนี้ก็หาค่าดองครับผม
เออ
ใช่ครับแล้วก็ตอนนี้ก็ไปไปมามาที่บ้าน ครับผม
ค่ะ
ครับผมครับ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ